สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษเสริม Lesson หนึ่ง ในบทที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปและเสียงพยัญชนะกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือ Grammar Clever English หนึ่ง ขึ้นมานะคะ แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง. นักเรียนสามารถออกเสียงพยัญชนะภาษาอังกฤษได้ สอง. นักเรียนรู้และเข้าใจเสียงที่ใกล้เคียงกับภาษาไทย อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของรูปและเสียงของพยัญชนะกันก่อนเลยนะคะ รูปพยัญชนะในภาษาอังกฤษของเรานะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป นักเรียนอาจจะงงใช่ไหมคะว่าเคยท่องมา ยี่สิบหก ตัวทำไมถึงมี ยี่สิบเอ็ด รูป ยี่สิบเอ็ด รูปในที่นี้คือพยัญชนะ หรือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะครูจะให้ดูต่อไปนี้ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะแทนเสียงที่ใกล้เคียงกับภาษาไทยนะคะ ได้ดังนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งในการอ่านของเรานะคะ เราจะไม่อ่านเหมือนที่เราเคยท่องมานะคะ อย่าง A ant มด B bird นกนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ซึ่งในข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยตัว B นักเรียนอาจจะงงนะคะทำไมถึงเริ่มต้นด้วยตัว B ทำไมไม่ใช่ตัว A เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ตัว B แทนด้วยบอใบไม้ในภาษาไทยนะคะ อ่านว่า B bird อ่านตามนะคะ B bird ข้อที่สอง C ก็จะแทนได้สองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือซอโซ่ Caesar Caesar แทนด้วยคอควายนะคะ ก็จะออกเสียงว่า Seeker Seeker ต่อไปข้อที่สามตัว D ภาษาไทยแทนด้วยดอเด็ก ก็จะอ่านว่า D D ข้อที่สี่ F แทนด้วย for fun อ่านว่า F F ข้อที่ห้าตัว G แทนได้สองตัว ตัวแรกก็คือจอจาน อ่านว่า G J G J แต่ถ้าแทนด้วยกอไก่ก็อ่านว่า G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  ข้อที่หกตัว H ภาษาไทยนะคะ แทนด้วยฮอนกฮูก อ่านว่า H H H ข้อที่เจ็ดตัว J ภาษาไทยแทนด้วยจอจาน อ่านว่า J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  ข้อที่แปดตัว K ภาษาไทยแทนด้วยคอควาย อ่านว่า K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  ต่อไปข้อที่เก้าตัว L ภาษาไทยนะคะ แทนด้วยลอลิง อ่านว่า L L ต่อไปข้อที่สิบตัว M ภาษาไทยแทนด้วยมอม้า อ่านว่า M M ข้อที่ สิบเอ็ด ตัว N ภาษาไทยแทนด้วยนอหนู อ่านว่า N N ข้อที่ สิบสอง ตัว P ภาษาไทยแทนด้วยพอพาน อ่านว่า P p P p ข้อที่ สิบสาม ตัว Q ภาษาไทยแทนด้วยคอควาย ตัวนี้นะคะ เวลาอ่านนะคะ ให้อ่านออกควบด้วยวอแหวนด้วยนะคะ อ่านแบบนี้นะคะ Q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  ต่อไปข้อ สิบสี่ ตัว R ภาษาไทยแทนด้วยรอเรือ แต่เวลาเราอ่านเป็นภาษาอังกฤษเราไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ อ่านว่า R R ตัว R ให้ห่อลิ้นนะคะ ถ้าเป็นตัว L นะคะ ให้เอาลิ้นนะคะ ดันที่หลังฟันนะคะ แล้วก็ชักกลับนะคะ เป็น L ซึ่งจะแตกต่างจาก R นิดหน่อยนะคะ R จะเป็น R สังเกตข้อแตกต่างให้ดีนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า ตัว S ภาษาไทยแทนด้วยซอโซ่ในหนังสือนะคะ เขียนว่า S ใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านนะคะ ให้ออกเสียงเป็น เสียงเหมือนงูนะคะ ก็จะอ่านว่า S S ข้อที่ สิบหก ตัว T ภาษาไทยแทนด้วยทอทหาร อ่านว่า teacher teacher ไปตัว V เวลาออกเสียงตัว V ให้ออกเสียงเหมือนมีตัวฟอฟันวอแหวนควบกันไปตลอดเวลาด้วยนะคะ ในภาษาไทยก็จะแทนด้วยฟอฟันวอแหวน อ่านว่า fever fever ต่อไป สิบแปด W ในภาษาไทยแทนด้วยวอแหวน อ่านว่า W W สิบเก้า ตัว X แทนด้วยซอโซ่นะคะ แต่ออกเสียงต่างกับ S นะคะ S จะเป็น S ส่วน X นะคะ เราจะออกว่า X X ยี่สิบ ตัว Y ภาษาไทยแทนด้วยยอยักษ์ อ่านว่า Y Y ยี่สิบเอ็ด ก็เรียกได้สองอย่างนะคะ ตัว Z หรือตัว Z แต่ถ้าออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ก็คือตัว Z ออกเสียงให้อยู่ในลำคอนะคะ Z ซึ่งจะแตกต่างกับ C นะคะ จะอ่านว่า Caesar Caesar และข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ ถึง ยี่สิบหก ก็จะเป็นสระที่อยู่ด้วยกัน สอง ตัวนะคะ อย่างข้อที่ ยี่สิบสอง ซี เอช นะคะ ก็จะแทนด้วยชอช้าง ก็จะอ่านว่า C H C H ข้อที่ ยี่สิบสาม ก็คือ S H ในภาษาไทยก็จะแทนด้วยชอช้างเช่นเดียวกัน แล้วก็ออกเสียงเหมือน ซี เอช ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะถูกใช้คำศัพท์ที่ต่างกันออกไป ก็อ่านว่า S H S S H ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสี่ T H ภาษาไทยแทนด้วยทอทง เวลาอ่านออกเสียงให้เอาลิ้นอยู่หลังฟันและชักกลับ อ่านว่า T S T T S T ต่อไปข้อที่ ยี่สิบห้า P H ภาษาไทยแทนด้วย for fun ก็จะอ่านว่า P H F P H F และสุดท้ายข้อที่ ยี่สิบหก N G ภาษาไทยแทนด้วยงองู อ่านว่า N G N G แล้วทีนี้นะคะ มันก็จะมีตัวอักษรที่หายไป ห้า ตัวใช่ไหมคะ ห้า ตัวนี้นะคะก็คือสระประกอบด้วย A E I O U A นะคะก็จะออกเสียงว่า A แอะ A แอะ ก็จะเปรียบได้กับสระแอกับสระแอะในภาษาไทยนะคะ E ก็จะอ่านออกเสียงว่า E A E A E A ก็จะเปรียบได้กับสระเอหรือสระเอในภาษาไทย ต่อไปนะคะ I E I E ก็จะเปรียบได้กับสระอีในภาษาไทย ต่อไป O อ O อ ก็จะเปรียบได้กับสระอสระโอในภาษาไทย และสุดท้ายก็คือ U U อ U อะ ก็จะเปรียบได้กับสระอะหรือไม้หันอากาศในภาษาไทยนะคะ ต่อไปในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในหนังสือนะคะเขาก็มีสระที่ผสมกับพยัญชนะนะคะ มาให้เราถึง เก้า ตัว เดี๋ยวครูนะคะจะพานักเรียนฝึกอ่านทีละตัวนะคะ แล้วลองผสมกับพยัญชนะดูนะคะ ข้อที่หนึ่งคือตัว A กับตัว B ผสมกันใช่ไหมคะ ตัว A ออกเสียงอะไรคะ ตัว A ออกเสียงแอะ ตัว B ออกเสียงเบรวมกันคือ แอะเบแอบตัวนี้นะคะ A B จึงอ่านว่าแอบหรือเราจะเรียกกันว่าสระแอบนะคะ ทีนี้นะคะต่อไปนะคะครูจะลองผสมนะคะ พยัญชนะข้างหน้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะครูก็ลองผสมตัว C ด้วยนะคะ C ก็คือเคใช่ไหมคะ ผสมกับแอบนะคะ ก็จะอ่านว่าเคแอบ cab ซึ่งแปลว่ารถแท็กซี่นั่นเองนะคะครูนะคะอยากผสมกับตัว L ก็คือผสมกับสระแอบนะคะ ก็เป็น l ab lab แปลว่าห้องทดลองนะคะ นักเรียนก็ลองนำพยัญชนะตัวอื่นนะคะ มาผสมกับสระแอบดู ต่อไปก็เป็น A กับ C เป็นเสียงแอะกับเคผสมกันนะคะ ก็คือแอะเคแอกก็คือสระแอกนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูลองนำ M นะคะ หรือ M มาผสมด้านหน้าแอกนะคะ ก็จะอ่านว่า m แอก Mac ซึ่งคำว่า Mac ในที่นี้นะคะ ก็เป็นชื่อรุ่นของคอมพิวเตอร์นะคะ ในยี่ห้อ Apple นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ A D เสียงแอะผสมกับ the จะเป็น a the at หรือสระ at นะคะ ทีนี้นะคะครูก็ลองนำตัว s นะคะ หรือเสียง มาผสมกับสระ at นะคะ ก็จะอ่านว่า at the sad ที่แปลว่าเสียใจนั่นเอง ต่อไปคือตัว A กับตัว G คืออะไรคะ เสียง a g ผสมกันนะคะ ก็จะเป็น a g ag ออกมาเป็นสระแอกนะคะครูก็ใช้ตัว B ค่ะ หรือเสียง b มาผสมกับสระแอกนะคะ ก็จะได้คำว่า b ag bag ที่แปลว่ากระเป๋านั่นเองนะคะ ต่อไปคือ A กับ M A a ผสมกับ M ก็จะได้เป็น M M ก็จะได้สระ M นะคะ นี้ครูก็เอาตัว J หรือ J มาผสมนะคะ ก็จะอ่านว่า J M jam ซึ่งภาษาไทยนะคะ ก็แปลว่าแยมนั่นเองนะคะ ที่เราเอาไว้ทาขนมปัง ต่อไปตัว A กับตัว N A A N ผสมกันเป็น N N เป็นสระ N ทีนี้ครูลองนำตัว F เสียง F มาผสมกับสระ N ก็จะอ่านว่า F N fan ที่แปลว่าพัดหรือพัดลมนั่นเองนะคะ ต่อไปตัว A กับตัว P A A ผสมกับ P per A per app ได้เป็นสระ app ทีนี้ครูก็จะนำตัว N เสียง n ผสมกับสระ app เป็น n app nap ที่แปลว่างีบนั่นเองนะคะ ต่อไปตัว A กับ S A A ผสมกับ S จะเป็น S S สระ S นะคะ ครูก็จะนำตัว G เสียง G มาผสมกับสระ S ก็จะเป็น G S gas หรือภาษาไทยเราก็คือคำว่าแก๊สนั่นเองนะคะ ที่ใช้หุงต้มทำอาหาร และตัวสุดท้ายที่เขาให้มา ก็คือตัว A กับตัว T A A ผสมกับ T T ก็จะเป็น A T at เราก็ได้สระ at มาแล้วนะคะ ทีนี้ครูก็นำ R เสียง R ผสมกับสระ at ก็จะเป็น R at rat ที่แปลว่าหนู ซึ่งหนูในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นหนูท่อนะคะ หนูที่อยู่ตามตลาดนะคะ rat แต่ถ้าเป็นหนูบ้านหนูที่เราเลี้ยงนะคะ เราก็จะเรียกว่า mouse ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะก็ลองนำความรู้ในวันนี้ไปใช้ดูนะคะ โดยการนะคะให้นักเรียนเนี่ยดูในหนังสือนะคะจากหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นะคะ ลองนำพยัญชนะนะคะ แล้วก็เสียงสระนะมาผสมกันดูนะคะ แล้วลองฝึกอ่านดูนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กันนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ